เด้อ
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนเด้อ อิหยังวะนี่ แม่อิหยังนี่
หืมปุ่นเฮ็ด
เออ ป่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ทอดกบทอดปลาสุกหน่อไม้
ทอดกบสุปหน่อไม้แล้วก็ทอดปลาพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าว
มามาพี่น้อง
อืม
กินขวดกบมาจากบ้าน
อืม
6 โมง
เนี่ยขัวกบ
นะ อันผัดกะเพรากบนี่แหละ
ได้เลย แต่โอ้โห
อืม
ถ้าเอากะเพรากบ
โอ้ อะไรนะ
เออแล้วก็ละนั่นนั่นเนาะ
บ้านเขาพัดมุนมะกัวแซ่บ
มาหมักก็มัน อะไร ไปใส่ได้แหละ
บ้านเขาเหรอ
แซ่บนะมันได้กินเบิดเลย
อืม
อืม
มันมีบ่อนข้าง
อ้อมก็แซ่บอ้อมกบเอาที่เขามาดูด้วย
นะครับ มันเป็นยังไง
ยังวะ
อืม
ผู้เอกน่ะจะนุ่มๆ ทำน้อยนะ
เอา
ไว้จะปี
กับลูกเคยอัน เมลตี้นี่เด้แต่งงานที่กายซื่อๆนี่
แม่บอ
เออ
เป็นของยัง
ลูกท่านมาเบยนั่นแหละ
เราหลดล่อ
ทำไม
ลูกชาย
รอ
ไปเรียนอยู่เวียงแล้วกัน
อันลูกให้ก่อนเราน่ะ ผู้ชาย
ลูกแม่ลูกพอเบยลูกท่านมา
บอก
ทำไม
เบย
ผู้ชายหั่นแหละผู้ชายน่ะลูกของหมอไว้บอก
เออ อืม
เอากับไพ่
เอากับลูกแม่ละตี้เขาไปแต่งงานน่ะเด็กกสิกรรม
อืม
อืม
นั่นเด้
เป็นอะไรกันเนี่ย
อืม
อืม
เออ
อีนี่มันก็เฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารยาสิยา
อืม
เออ
ว่าอยู่ไผเขาคิดว่าพ่อเราคือหนุ่มแล้ว
เฒ่าแหละสำพอ
อืมเขาว่า
เฒ่าสำพอ
เขาก็จะมาเห็นแทนพ่อแล้วเนาะ
อืม
อยู่นี่แต่เราอยู่
แต่ลูก
เออที่เจอป่ะ ไม่ได้ที่เจอ
สบายดีพี่น้อง
มันเท่าได้50
140,000
เป็นยังปะ
ทั้งเอฟทั้ง
อืม
ธรรมดาเอฟอันฟรี
อืม
เอฟธรรมดากับ40,000มันหอมไม่เพิ่ม มันเหมือนเอฟจะเถื่อนี่จ้ะ เล่นก็พอละ ไว้เกือบเอาออกเป็น
เขาจะตัวเองได้บ้าง
อืมแม่น
พายไอ้เจ้า มีแต่ชาย แข่งเลยเขาเห็นเขา
อย่า
หกชาย
ได้ก็ดีแล้ว
ห้องเงินไก่มันจะทำว่ามันจะผู้ชาย ยิ่งผู้เดียว
ชามยิง
เอาตีไป
แม่ แม่ก็ได้แต่ผู้หญิง
เอาไปเรียนสอบรถมา เอาไปเรียนสอบรถมา
เขาเองโหลดเขาเอามา
มันจะบริการจ้างเขา
มันจะผู้ชายค่ะกว่าหนู
ไปอื่นยาก เป็นสอบรถก็ได้
กินข้าวสองรถไม่หมด
เขาอูโหลด
เอารถด้วย
เรียบร้อย
เรียนจักรเรียน
มันคือกระย่างเลยมันอื่นมันเฮีย
มันเรียนจริง
เรียนไฟฟ้า
เรียนจักร
ไปอยากไป
มันห้องมันรถยนต์อยู่แล้วห้องมันก็เรียนมาแล้ว
ผ่ามาอยากเขาก็ได้จะเขา
เรียนจักรแล้วห้อง เบิ้งสิเด็กเก่งเรียนเก่งห้อง ออกแบบแล้วห้อง
โมเฮีย
มันเรียนไฟฟ้า ไฟฟ้าเขารถมันเก่งเมื่อผม รถไฟ ฮัลโหลคอยมันเก่งนะ
ตื่นเลยเนาะ
รถไฟ มันไฟฟ้ามันเก่ง รถไฟมันจะห้ามแล้วเก่ง เลยไปจำมันได้ เลยแป้งเก่งก็ครับรถไฟมันเก่งมั้ย
อืม
รถสมัยผมมันใส่แต่รถไฟเหรอ
ก็พอหน่อยแล้วนะ มันเรียน
ไปรถไฟของมัน บกนั่นบกนี่ไปรถไฟ
แบกมาลงเลยลูก บอกไก่บ่ลงไปกินข้าวน้ำพี่น้องมื้อนี้ ดีใจแฮงได้ลูกชายพี่น้อง เลยบ่ได้ลงไปกินข้าวน้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซ้ำมื้อนี้ แม่นบ่เฮ้ยดีใจแฮงบ่เฮ้ย
ดีใจ
อืม
แต่เก็บอาการ
อืม
แต่เก็บอาการเก่งจัง
เก็บอาการเก่งหรือว่าบ่ดีใจ
เก็บอาการเก่ง
มักแสดงออกว่าติ
คนบ่มักแสดงออก แสดงมาก
สบายดีพี่น้องมาต่อกันอยู่ห้านอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เบาไก่กับโบอยู่อีกแล้วพี่น้อง อัน มีคนถามกันเขามาไล่นะพี่น้องเนาะ ว่าอันน้องสาวอันน้องซ้ายแล้วก็น้องไผ่เพิ่นหายไปไสเนาะ จึงว่าบ่เห็นอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อัน เพิ่นกะมีความจำเป็นพี่น้องเอ้ย มีความจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นต้องออกจากบ้านไปพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า บ่ดีนะพี่น้องเนาะและก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า เอื้อยไอ้น้องหรือว่าคนในเฮือนผิดใจกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อัน มีความจำเป็นพี่น้อง ต้อง ให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นออกไป รักษาตัวพี่น้อง แต่มันก็แล้วเรื่องก็อยากเว้าอยู่เนาะหากมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพี่น้อง เว้าไปแล้วก็มันสิเป็นอันว่า ผู้หนึ่งคิดแนวหนึ่งผู้หนึ่งคิดแนวหนึ่งเนาะแล้วเรื่องก็เลยบอกได้แต่ว่าเพิ่นไปรักษาตัวเพิ่นเนาะแล้วก็เมียเพิ่นก็ได้กลับบ้านเนาะมาอยู่กับแม่กับพ่อเพิ่นเนาะแต่ก็ มีแต่น้องชายพี่น้องน้องชายก็ไปรักษาตัวพี่น้อง แล้วเรื่องอยู่ห้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เบาไก่แล้วก็แม่เฒ่าพ่อเฒ่าน้องสาวเพิ่นไปเยี่ยมน้องชายเนาะพี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมบ่อนที่เพิ่นรักษาตัวหั้นแหละพี่น้อง แล้วเรื่องก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อยากไปอยู่เนาะแต่ก็บ่ได้ไป ต้องได้อยู่ขายเครื่องพี่น้อง ขายเครื่องอยู่ห้างนี่แหละ เมื่อวานนี่กะเฮาก็บ่ได้เมื่อบ้านเนาะบ่ได้เมื่อบ้านน้ำยานอกจากว่า ฝนตกแล้วก็ทางก็ยากเนาะแล้วเรื่องก็กำลังถือผ้าเนาะ เพราะว่าท้องก็เริ่มใหญ่พี่น้องเอ้ยเมื่อกะ สิเป็นเมื่อยเนาะแล้วก็ เลยบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยกลับมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ็บท้องหน่วงแอวหน่วงท้องเนาะ แล้วเรื่องก็บ่ได้เมื่อพี่น้องเอาเพิ่นอยากเมื่อบ่นะกะ อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยอยากมาเห็นไอ้น้องเนาะกินข้าวนำกันกินข้าวร่วมกันกะ มีความสุขดีพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเฮา อบอุ่นเนาะแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ พึ่งพาอาศัยกันได้ในยามที่เฮาลำบากเนาะเฮาก็ แบบว่า คิดฮอดเนาะ คิดฮอดอยากไปหา แล้วก็ อยากไปโอ้ลมกันพี่น้องกินข้าวร่วมกันเนาะกับเอื้อยอ้ายน้องนั่นแหละ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ เฮ็ดให้เฮาเนาะเฮ็ดให้เฮาปลาบปลื้มใจพี่น้องเอ้ย ครอบครัวบ่าวไก่เนาะสำหรับครอบครัวเพิ่นดีหลายพี่น้อง พ่อแม่อ้ายน้องเพิ่นเนาะ สิว่า บ่มีบ่อนติเลยพี่น้องเอ้ย เว้าความจริงเนาะอันนี้เนาะ บ่มีบ่อนติเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ เว้าความจริงเลยเนาะ พี่น้องเนาะ ไปกาวันนี้พี่น้องเนาะ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บายดี ได้น้องผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรลูก
ฮะ
ได้น้องผู้หญิงเป็นอะไร เออได้น้องผู้ชายแล้วเป็นอะไร เสียใจอยู่
เสียใจ
บักแบ่งเนี่ยมันเป็นอะไรบักแบ่ง
มันดีใจ
บักแบ่งมันดีใจ อ้ายลูกตาอีโตลูกสาวข่อยเนาะบัดนี้ สิแพงอยู่บ่เลย สิแพงหรืออยากได้ผู้ชายนะ จะมีสาวซอยพ่ออยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้อ้ออยากได้น้องผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ขี้อัดอยากได้น้องผู้หญิงน้องเป็นผู้ชายซ้ำพี่น้อง อารมณ์บ่ดีแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง